สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันและก็ในการบำบัดรักษาโรคภัยต่างๆท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นทั้งคู่นะครับวันนี้เราจะใช้สมุนไพรน้ำนมราชสีห์และสมุนไพรว่านกาบหอยนะครับเป็นสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ต่อตับและก็ปอดนะท่านผู้ชมเราจะมีวิธีการอย่างไรในการแก้ปัสสาวะเป็นเลือดปัสสาวะสีขุ่นข้นและมีอาการขัดเบาท่านผู้ชมปัสสาวะกระปิดกระปอยด้วยนะครับและแก้ปัสสาวะอักเสบท่อปัสสาวะอักเสบของเราปัสสาวะสีแดงฉานเลยท่านผู้ชมปัสสาวะออกมาเป็นเลือดโอ้ตกใจมากเลยเราจะใช้สมุนไพรทางเลือกนะครับเป็นอย่างไรมีวิธีการทำอย่างไรทำความรู้จักกันเลยวิธีการใช้การทำนะท่านผู้ชมเราก็จะใช้สมุนไพรน้ำนมราชสีห์นะครับเราจะใช้น้ำนมราชสีห์ก็คือในส่วนของทั้งต้นเลยนะครับเอาไปตากแดดให้แห้งนะครับเราจะใช้ขนาดประมาณสักสามสิบถึงหกสิบกรัมท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่เราจะต้องแห้งแล้วเนี่ยเราก็เอาไปคั่วบนไฟนะครับไอไปคั่วในกระทะให้สีเหลืองนะครับแห้งหอมกลุ่นเลยท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราเก็บไว้สมุนไพรชนิดที่สองที่เราจะมาต้มใส่กันนะครับเมื่อกี้เอาสมุนไพรน้ำนมราชสีห์แห้งเนี่ยไปคั่วบนไฟอ่อนๆและเป็นสีเหลืองแล้วเราก็เก็บไว้สมุนไพรชนิดที่สองก็คือเราจะเอาใบนะครับใบสดๆของสมุนไพรว่านกาบหอยในการที่จะมาบำบัดเพราะว่าว่านกาบหอยเนี่ยเป็นสมุนไพรยาเย็นออกฤทธิ์ต่อตับและก็ปอดนะครับในการที่จะมาบำบัดวันนี้นะครับก็คือเราจะเอาใบสดๆประมาณ สามถึงห้า ใบนะครับพอมาต้มแล้วนะครับเราก็จะใช้น้ำต้มประมาณสักนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรถึง สอง ลิตรเวลาในการต้มน้ำเดือดก็คือ สิบถึงสิบห้า นาทีน้ำเดือดเราจะกินสองเวลาก็คือตอนเช้าหนึ่งครั้งตอนเย็นหนึ่งครั้งหลังอาหารท่านผู้ชมอาการเป็นปัสสาวะเป็นเลือดสีแดงขุ่นข้นนะครับมีการขัดเบาและก็ปัสสาวะกระปิดกระปอยนะครับกระเพาะปัสสาวะอักเสบท่านผู้ชมและก็ปัสสาวะเป็นเลือดแบบว่าออกมาสีแดงฉานเนี่ยขุ่นข้นด้วยนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรสองชนิดนี้สองชนิดที่เป็นสมุนไพรยาเย็นทั้งคู่ชะงัดนักแลเลยครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพรทางเลือกสมุนไพรน้ำนมราชสีห์ด้วยการเอาต้นสดๆไปตากแห้งแล้วก็ไปคั่วบนไฟอ่อนๆให้เหลืองหลังจากนั้นมาต้มรวมกันกับสมุนไพรว่านกาบหอยนะท่านผู้ชมแก้อาการปัสสาวะเป็นเลือดปัสสาวะขัดเบากระเพาะปัสสาวะอักเสบสีแดงขุ่นข้นปัสสาวะเป็นเลือดชะงัดนักแลสิบอกให้